จักรยานโดนน้ำทุกวันมีผลอะไรไหมดูแลยังไงครับ คลิปนี้มีคำตอบครับ 39 วันก่อนแข่งซีเกมไปกันเลย8โมงเช้าเริ่มเคลื่อนขบวนออกจากที่พักเช่นเคยครับผมวันนี้เนี่ยแดดจ้าแต่เช้าเลยนะก็ห่างหายกันไปหลายวันกับคลิปซ้อมซีเกมนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่หายไปก็มีซ้อมหนักทุกวันนะครับแต่ว่าที่เพิ่มเติมก็คือต้องมีอะไรให้จัดการอีกเยอะเลยนะครับผมส่วนใหญ่ก็เป็นการเตรียมตัวเพื่อแข่งซีเกมนี่แหละวันนี้ก็กลับมาแล้วนะครับผมเขาใหญ่เช่นเคยนะครับผมทักทายพี่ๆอุทยานแล้วก็เริ่มเลยนะครับวันนี้มีทำเซต threshold 5เซตเซตแรกเฟรมก็ทำพร้อมกับพี่สราวุธก่อนนะครับผมส่วนเซตอื่นเนี่ยก็ต้องแยกกันทำแล้วนะเพราะว่าเราต้องคุมตัวเลขใครตัวเลขมันเลยมาถึงคำถามหลักของเรานะผมถ้าจักรยานเราโดนน้ำโดนฝนทุกวันเนี่ยเป็นอะไรไหมรับรองเลยครับเป็นแน่นอนครับหลักๆที่จะมีปัญหาก็จะเป็นพวกลูกปืนจุดหมุนทุกจุดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นกาโหลกถ้วยคอดุมล้อแล้วก็ยังมีพวกชุดขับเคลื่อนต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโซ่เฟืองใบจานลูกรอกตีนผีอย่างวันนี้เนี่ยเฟรมก็โดนฝนนะครับผมข้างบนเขาใหญ่นะเปียกหมดเลยวิธีของเฟรมเนี่ยก็จะประเมินก่อนนะครับผมว่าการโดนฝนในวันนี้เนี่ยมันโดนหนักแค่ไหนถ้าโดนแบบบางๆเนี่ยเราก็แค่กลับไปแล้วเอาน้ำมาล้างแบบเบาๆนะผมไม่ต้องฉีดจี้นะแล้วหลังจากนั้นก็เช็ดให้แห้งนะครับผมแต่ถ้าใครมีเครื่องเป่าเนี่ยก็จะดีมากเลยนะทำให้จักรยานแห้งที่สุดเสร็จแล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนการหล่อลื่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าโดนฝนหนักมาจริงๆเนี่ยอาจจะต้องล้างแบบจริงจังหรือไม่ก็ต้องไปร้านจักรยานนะครับผมทำ full service ไปเลยนี่ก็เป็นวิธีการดูแลรักษาจักรยานเบื้องต้นนะครับผมในช่วงที่ฝนตกบ่อยๆแบบนี้นะไม่รู้ว่าจะมีใครอยากเห็นวิธีการล้างจักรยานในแบบของเฟรมไหมนะครับผมถ้าอยากเห็นก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมเผื่อทำคลิปให้ดูนะหรือถ้ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับจักรยานก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาตอบนะครับโอเคครับวันนี้ปั่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมปั่นไปทั้งหมด3ชั่วโมง15นาทีระยะทาง 103.4 กิโลเมตรระยะไต่ 1,273 เมตรแล้วเจอกันพรุ่งนี้ครับบ๊ายบาย